พุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคไสยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติทังโขปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโกทุกโขปิเยหิวิปโยโกทุกโขยัมปิ จังนรปฏิตัมปิโลกังสังกิเตนะปัจจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโกโนภเวกานันติราคาสาคตาทังราตราภินันทิเนสยา ทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธ อริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคะนิโรธ จาโคปฏิเนสัพโคโมเตอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคสัญญติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติเวชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติเวชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิ กเวปุเพอนันสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอนันสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ โกปนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังโตปนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังโตปนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโตปนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังโตปนิโรธคามิเนปฏิป ปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังโลปนิโรคคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาสสา ลังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพรัมมเกสัสสนาพรัมมณิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัญจญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาตสา ลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาทาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพรัมมเกสัสสนา มณิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจญาสิงญาณังจะปนเมทัสสนังอุตปาทิอกุมปาเมวิมุตติอายมันติมาชานินันติธานิปุณภโวติธรรมโวจะภะคะวาอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโต สิตังอภินันตุอิมัสมิงจะปะ ยากรณัสมิงพัญญมาเนอายสมโต กัญญาสวิรชังเวทมรังธรรมจักขุงอุตปาทิยังเกจิสมุทัย ธัมมังสัพพันตังนิโรธ มังติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงเอตังภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิ เยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง ปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวา นาจิวาโลกัสมิ ติภุมมานังเทวานังสัตตังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมมานรติเทวาสัตตมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัตตังสุตวาปรณิมิตสวัตติเทวาสัตตมนุสสาเวสุงปรณิมิตสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงเอตังภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปริวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวา นะจิวาโลกัสมิ ติหเตนะคะเตนะเตนะมหุเตนะยาวะพรหมโลกาสันโทอัปปุคคาสิหยัญจะทัสสะสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปะตุระโหสิอติตังเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภ วาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกฏัญโยอัญญาสิวัตโพโกฏัญโยติปิตังอายสมังโกโกฏัญญาสอัญญาโกฏัญโยทเววนามา อาโหสิ ติ
ธรรมจักรเรียบร้อยแล้ว เป็นปฐมเทศนาที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี เป็นการประกาศพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าของเรานี้ เป็นพระศาสดา องค์เดียวในโลกนี้ ที่กล้าประกาศว่า เป็นสัมมาสัมพุทโธคือตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ไม่ ไปรับคำสั่ง ไม่ไปรับคำบัญชา ไม่ไปรับโอวาทจากพระเจ้าองค์ไหน เพราะว่าท่าน กว่าจะมาเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็ได้บำเพ็ญ ชาติต่างๆถึง500ชาติ ตั้งใจที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ทำบุญอะไรต่างๆก็ปรารถนาอยากจะเป็นพระพุทธเจ้า จนชาติสุดท้ายมาเป็น ชาติเจ้าชายสิทธัตถะ แล้วก็ได้ ทรงผนวชแล้วได้ดวงตาเห็นธรรม เรียกว่าพระองค์ท่าน ได้ ใช้สติปัญญาพัฒนาความคิดมาตามลำดับตั้งแต่ เป็นชาติต่างๆคือทางพุทธศาสนาของเรานี้ถือว่าดวงวิญญาณของเรายังเป็นดวงเดิม แม้ว่าจะเกิดเป็นสิงสาราสัตว์เป็น อยู่ในภพในชาติอื่นๆแต่ว่าดวงใจยังเป็นดวงเดิม เป็นดวงเดิม เพียงแต่ว่าละสังขารร่างกายไป จิตใจ ย่อมมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากที่ไม่รู้มาเป็นผู้รู้ จากรู้ธรรมดาก็เป็นตรัสรู้ คำว่าตรัสรู้นี้แตกต่างกับรู้ธรรมดา รู้ธรรมดาอย่างพวกเราทั้งหลายนี่รู้ รู้แล้วรู้ลืม รู้แล้วบางทีลืมแต่ตรัสรู้แล้ว ไม่ลืม รู้เป็นอันรู้ ถือว่ารู้แล้วเป็นอมตะเรียกว่าตรัสรู้พระพุทธเจ้าของเราตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ศาสนาพุทธของเรานี้มีจุดแข็ง3ประการประการแรกพระพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง 2เรื่องหลักกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ประการที่3เรื่องเกี่ยวกับลักษณะไตรลักษณ์คือ เป็นทุกข์ เป็นอนิจจังอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้พระพุทธเจ้าท่าน ได้ ตรัสไว้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นของมีมา กับโลก คือสามัญลักษณะคืออนิจจังทุกขังอนัตตา พระพุทธเจ้าไม่ทรงบันดาลให้เป็นไป อย่างนั้นอย่างนี้เป็นของธรรมดาของโลก คือพระพุทธเจ้าของเรานี้ถือว่า พระธรรมมีอยู่ในโลกนี้แล้ว พระธรรมมีอยู่ในโลกนี้แล้วแต่พระพุทธเจ้ามาค้นพบ เปรียบเสมือนว่ายามีอยู่ในโลกนี้คือยาก็มาจากสมุนไพรมาจาก สิ่งที่ เป็นสรรพคุณที่จะบำบัดโรคต่างๆมันมีปรากฏอยู่ในโลกแล้ว แต่หมอมาค้นพบ ก็เหมือนกับพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีอยู่ในโลกนี้แล้วแต่พระพุทธเจ้ามาค้นพบ ว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ คือหลักกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไม่มีใครสามารถดลบันดาลได้ ในสมัยสังคมประเทศอินเดียในยุคโน้น ส่วนใหญ่เชื่อว่าอะไรต่างๆพระเจ้า ได้ บันดาลประทานพรให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พระพุทธเจ้าท่านก็มา ตัด กงกรรมแห่งสารสารจักรต่างๆว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอยู่ที่คน อยู่ที่การกระทำ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ทำ คือไม่สามารถที่จะโอนให้คนนั้นคนนี้ได้ เหมือนกับกินข้าว คนกินย่อมจะอิ่มเองคนไม่กินไม่สามารถจะอิ่ม หรือว่าให้คนอื่นอิ่มแทน ได้เพราะนั้นก็เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมเป็นจุดแข็งทางด้านพระพุทธศาสนา ตอนนี้เราสวดพระธรรมจักรกับปวัตนสูตรเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นการออมแรง ตอนนี้ก็จะนั่งสมาธิ ออมแรงไว้ ออมแรงไว้ เพราะว่าเหลืออีกหลายยก เหลืออีกหลายยกเหลืออีกหลายยกออมแรงไว้ โดยเฉพาะยกท้ายๆนี่รู้สึกว่ามัน